สวัสดีค่ะพี่น้องกะมื้อนี้กะหมานอีกแล้วจ้าได้กระต้าน้อยใบหมานมาอีกแล้ว อ่าผู้ขาพ่อเฮ็ดผอเฮ็ดพอหนังค่ะ พ่อเฮ็ดผออีกแล้วมามาพี่น้องมามาเบิ่งน้ำกันจ้า มื้อนี้เกิดแบบหลายเด้อจ้า มามามานี่นี่นี่ตากล้องซูมเบิ่งซูมเบิ่งนี่ นี่ เห็นบ่เห็นบ่ ไปพี่น้องไปสิผ้ายาวบานี้จ้า นี่เห็ดเผาะหนังเด้อจ้านี่เด้อ นี่ เขาเก็บเที่ยวก้อนนี้ อ่า น้ำมันบ่ทันลดจ้ะ อ่ามือนั่นเก็บโยอีกโฮมหนึงเด้อจ้ะพี่สิให้เบิ่งพี่น้องนั่นจ้ะโฮมนั่นเด้อนะโฮมสะแบงนั่นจ้ะ บ้านนี้ก็มาเลาะเบิ่งโฮมกกกิกตัวนี้อยู่แต่ว่า มันก็บ่เห็นเนาะพี่น้องบ้านนี้พ่อฝน ฝนตกน้ำลดแล้ว ก็เลยมาซองเบิ่งอีกจ้ะ มาซองเบิ่งกับพ่อแม่นขาวถีบเลยพี่น้อง เห็ดเผาะหนังจ้ะ อืม เห็ดเผาะหนังเถ่านี่บ่เป็นหยังเด้อจ้ะแสบอยู่ นั่นจ้ะพี่น้องนี่สี่ดอกแล้ว อ่ะไปเหย้าน้ำกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า เหย้าไปเหย้าไปจ้า นี่มันหมานน้ำกันจ้ะ เสียดายอัน ถือกน้ำเน่าน้ำ ขั้นบ่ถือกน้ำขังกะสิ อ่อนๆพอดีเลยจ้ะ ก็เป็นตาเสียดายอยู่ นี่เบิ่งติละพี่น้อง นี่มันถือกน้ำขังเน่าทิ่ม แต่ก็ยังพอเหลือให้เฮาอยู่จ้า โอ้ย จุ่มกันอยู่สามดอก โอ้ยเน่า อืม อ่อนๆอยู่จ้ะ ว่าอยู่พี่น้อง มันเป็นหยังคือห่อนแท้ อากาศห่อนๆเอาๆแนวนี้เฮ็ดหยังน้อสิเกิดวะ คิดว่าเป็นเห็ดปวกใหญ่พุ่นเด้ ผู้ขาบ่ได้ว่าคิดว่าสิเป็น อัน เห็ดเผาะรอบสอง คิดว่าเป็นเห็ดปวกใหญ่ บ่แม่นเป็นเห็ดเผาะจ้ะ อืม
อยู่หากุกกิ๊ก
แม่น เงากิ๊ก เคลียร์หน้าเคลียร์หลังก็พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย นี่แต่ว่ามันหัง สิได้เวลางัวติจ้ะ นี่พี่น้องจ้า เห็ดก็กำลังเกิด นี่เคลียร์ไปมันก็พอได้อยู่ แต่ว่าผู้ขาก็ฟ้าวนำงัว มาเห็นเห็ดบัดสิเกลืองัว มันก็สิได้เศร้าไป เอางัวซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อมื้อหน้าสิพามาเก็บใหม่เด้อ เห็ดบ่ทันเบิด จังไดก็ฝากติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ได้อ๋อหนึ่งซะก่อนจ้ะพอได้กินแลง สิไปแกงใส่หน่อไม้จ้ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะมื้อนี้เฮาเอาเอาซ้ำนี่ซะก่อนค่ะมันบ่แม่นทันเบิดเด้อจ้ะ เห็ดเฮาบ่ต้องฟ้าวเพราะว่าเห็ดนี่เกิดอยู่หน้าเจ้าของเนาะค่ะอยู่ข้างเฮือน อันฟ้าวนำงัวพี่น้องจังไดก็กราบขออภัยเด้อจ้ะเด้อพาเก็บเห็ดบ่แล้วจ่อย เอาซ้ำนี่ก่อนพอได้กินแลง ไปแกงใส่หน่อไม้จ้ะ นี่ก็พออิ่มแรงอยู่สามพ่อแม่ลูกจ้า จังไดก็ฝากติดตามไว้ค่ะมื้อหน้าสิพามาเก็บใหม่ค่ะ มื้อนี้ฟ้าวไปหางัวซะก่อน จังไดก็ กดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ